Japan now offers the new status of residence, Specified Skilled Worker. A secure and fulfilling life, further improvement of skills, your life plan after you leave Japan. The new status of residence, Specified Skilled Worker, allows you to work in a way that suits your lifestyle. Your stay, your way in Japan. Gifu Prefecture is surrounded with beautiful mountains. Pop from Thailand works at a foundry.
ผมเป็นทหารเรืออยู่1 ปีครับ หลังจากนั้นผมก็ทำธุรกิจที่บ้านอยู่นิดนึงนิดหน่อยครับ ผมมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับทักษะการซ่อมบำรุงเครื่องจักรญี่ปุ่นมีโรงงานที่เป็นเครื่องจักรเยอะแยะ ผมก็เลยอยากจะมาใช้วิชาตรงนี้มาทำงานที่ญี่ปุ่นครับ ใช้วีซ่าจิตชูเซครับ จบวิชาเคนยูเซ3 ปี แล้วก็กลับไปเมืองไทยพัก 2 เดือน แล้วเปลี่ยนวีซ่ามาเป็นโทคุเทคิโน 5 ปีครับ
The status of residence, Specified Skilled Worker, is offered across 14 fields. Pass the occupational skill exam for your field and the Japanese language test, and you can WorkinJapan for up to 5 years. Like Pop, you can utilize the skills you learned as a technical intern trainee.
ตรวจสอบคุณภาพชิ้นส่วนรถยนต์ครับต้องมีสมาธิในการทำงาน แล้วก็ตั้งใจกับทำงานชิ้นนั้นครับ เป็นรอยแตกด้านข้างครับ มันจะใหญ่กว่ากฎเกณฑ์ที่บริษัทตั้งไว้ครับ คืออันนั้นก็คือเป็น NG ครับ
The checked parts are refined further and then shipped out. Pop's role is important, as defects found later in the process lead to wasted costs and time.
ภาระหน้าที่ในการงานเพิ่มมากขึ้นครับ แล้วก็ความรู้ทักษะต่างๆ มีมากขึ้น มีคนไทยที่อายุน้อยกว่าบ๊อบครับจะสอนงานให้น้องๆครับ บริษัทหวังดีกับผมครับ
Everybody, regardless of whether they are Japanese or foreign employees, relaxes together in the break room.
ロブ君、今日寒いね。
寒い。
寒い。
寒いです。
寒い。タイ語で何？
タイ語。寒いはタイ語はหนาว
หนาวหนาว
หนาว หนาว
หนาว
หนาวหนาวเช็คพิงว่า時間は一個は何時間ぐらい？
ああ、あれね、1個、
一個
どうだろう、5分、10分。
5分。
ผมมาญี่ปุ่นถึง 5 ปีแล้วครับมีความกังวลเรื่องภาษาญี่ปุ่นครับ มีครับในโรงงานมีทั้งภาษาญี่ปุ่นและภาษาไทยแปลไว้กำกับไว้ข้างล่างครับ take care ดีครับ take care ผมดีครับ
The salary of specified skilled workers will be equivalent to or greater than that of a Japanese employee doing the same job.
ตั้งแต่เปลี่ยนเป็นโทคุเทกิโนเงินเดือนเพิ่มมากขึ้นครับ อยากจะเก็บไว้ไม่ใช่กับครอบครัวครับ แต่อยากจะให้พ่อให้แม่ แต่แม่บอกว่าไม่เป็นไรให้ลูกเก็บเอาไว้ใช้เอง ผมก็มีความภาคภูมิใจในตัวของผมนะครับ ที่ทำงานได้แล้วก็มีเงินเลี้ยงครอบครัวครับ
Mino Industry, where Pop works, has about 180 foreign employees. The company is preparing to accept more foreign employees in the future.
丁寧に日本の文化だったり、日本語だったりですね、教育していただいて、タイの方々も非常に安心できると思いますし、彼らにとってしてみると非常にいい環境だと自分は思います。
มีการยื่นขอเอกสารต่างๆครับ บริษัทเป็นคนจัดเตรียมให้เรียบร้อยเลยครับ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย บริษัทเตรียมเอกสารให้ประมาณ 90 หน้าครับ ผมไม่ไหวครับ ผมทำไม่ได้ วันหยุดของผมไปตกปลาบ้าง เล่นกีตาร์บ้างครับ แล้วก็ทำอาหารบ้าง ก่อนหน้านี้ที่ก่อนจะมีโคโรนามีโครงการทางบริษัทจัดพาไปเที่ยวครับ แต่เป็นโคโรนาก็เลยยกเลิกครับ สกีก็มีด้วยครับ อยู่เมืองไทยเล่นสกีไม่ได้ครับ เมืองไทยไม่มีหิมะครับ มีความรู้สึกคือมีความประทับใจของตัวเองอะครับว่าครั้งหนึ่งตัวเองได้เคยมาเล่นสกีบนหิมะฮะการใช้ชีวิตทุกวันนี้มีคุณภาพมากกว่าเดิมเยอะเลยครับ ตอนแรกมันก็มีความผิดพลาดอะครับ แล้วพอตอนหลังๆก็ใช้ประสบการณ์ความผิดพลาดนั้นก็มาปรับเปลี่ยนเข้าใจเรา ใช่ครับ มีความกังวลแต่ไม่ได้ท้อใจครับ อยากจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ มีคำแนะนำกับน้องๆครับว่าให้น้องๆตั้งใจและกล้าที่จะมาเผชิญกับการใช้ชีวิตแบบใหม่ๆที่ญี่ปุ่นครับ ไม่มีอะไรยากครับ ถ้าน้องๆมีความตั้งใจและน้องๆกล้า ก็จะได้มีความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นครับ
Mino Industry has high expectations of Pop even after he completes his term as a specified skilled worker.
ポップさんは特定技能1号の方々の中でも、かなり正確、スピードもありましてですね、信頼ができるという存在です。
やはり頼れる先輩、お兄ちゃんという感じですね。私もタイに子会社がございますので、タイに帰った後も、そちらの方で働いていただきたいなっていうのが一番にあります。私どもの業種ですと、ほとんどの会社が海外に子会社なり事業所なりを持たれてまして、特定技能1号で来ていただいた方が契約期間が満了した後に、その現地校に帰りましてですね、同じ業種の会社で働かれるっていうのは十分あり得ると思います。
ผมอยากจะได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าโรงงานที่ไทยครับ ผมมีทางเลือกอื่นครับ ถ้ามีเกี่ยวกับโรงงานที่ไทย แล้วก็ไปทำธุรกิจส่วนตัวครับน้องชายของผมเป็นนักแข่งจักรยานกีฬาจักรยานครับ ผมอยากไปเปิดร้านซ่อมจักรยานให้น้องๆและเพื่อนๆของน้องๆครับ การมาทำงานที่ญี่ปุ่นมันทำให้ชีวิตความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตของผมมันดีขึ้นครับ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะของคนญี่ปุ่นที่ไม่เคยเจอที่ไทย มันทำให้ผมมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ มันทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนจากดีขึ้นครับ
A work style that suits you and your lifestyle. Your stay, your way in Japan. For details, visit the Ministry of Foreign Affairs website.